คนที่มีผิวหน้ามันนะครับ บางทีก็มีข้อได้เปรียบนะ คือคนพวกนี้เนี่ยผิวหนังจะหนาจะบางช้านะครับ จะแก่ช้ากว่าคนอื่น รอยเหี่ยวย่นจะมาช้ากว่าคนอื่นนะ แต่ถ้ามากเกินไปก็เป็นสิวง่ายนะครับ หน้าดู มันวาวดูไม่ดีนะฮะ อันนี้คือทิปในการดูแลผิวหน้ามันนะครับ คนผิวมันต้องทำสิ่ง เริ่มตั้งแต่การล้างหน้าเลยนะครับ ต้องล้างหน้าเช้าเย็นและหลังที่มีเหงื่อออกหน้ามันมากๆ เช่นหลังออกกำลังกายนะครับ เมื่อไหร่ที่เราออกกำลังกายหนักมีเหงื่อเยอะล้างหน้าทันทีนะฮะ แล้วการใช้ผลิตภัณฑ์ล้างผิวหน้า ไม่จำเป็นต้องถูแรงๆ ขัดแรงๆนะ ไม่จำเป็นอย่าใช้สครับ ใช้โฟมล้างหน้าที่มีความอ่อนโยนปกตินี่แหละนะครับ การเลือกใช้สกินแคร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น cleanser moisturizer หรืออะไรก็ตามนะฮะ ให้ดู 2 คำนี้นะ คำแรกนะครับคือคำว่า oil free oil free คือปราศจากน้ำมัน อีกคำหนึ่งคือ non comedogenic non comedogenic คือไม่ก่อให้เกิดสิวนะสองคำนี้เวลาจะใช้อะไรหา 2 คำนี้ให้เจอสำหรับคนหน้ามัน ไม่ควรใช้สครับล้างหน้าอย่างที่พูดไปแล้วนะครับ สาเหตุเพราะว่าการใช้สครับล้างหน้า หรือว่าใช้โฟมล้างหน้าที่มีฤทธิ์ระคายเคืองเยอะๆเนี่ยนะมันจะไปกระตุ้นการผลิตน้ำมันออกมามากกว่าเดิม เพราะงั้นจะทำให้ผิวมันมากกว่าเดิมนะครับ เวลาเลือกพวก cleanser นะ หา 2 คำนี้นะครับ ถ้ามี 2 คำนี้อย่าใช้นะ อย่าใช้นะ คืออย่างแรกคือ oil base หรือว่ามีน้ำมันเป็นส่วนประกอบ อีกอย่างหนึ่งคือ alcohol base หรือว่ามีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบนะ น้ำมันกับแอลกอฮอล์ไม่ควรใช้กับคนผิวมันนะครับ มอยเจอไรเซอร์นะครับยังต้องใช้อยู่นะสำหรับคนผิวมัน แต่ว่าเลือกที่เหมาะกับผิวหน้าตัวเอง เลือกเนื้อไม่หนักเลือกเนื้อเจลนะครับ เพราะว่าการใช้มอยเจอไรเซอร์สร้างความสมดุลให้กับเซลล์ผิวหนังทำให้ผลิตน้ำมันหรือว่าไขมันออกมาในระดับที่เหมาะสม ถ้าหน้าแห้งมาก หน้าเราจะผลิตน้ำมันออกมาเยอะกว่าเดิมครับ ครีมกันแดดใบหน้ายังต้องใช้อยู่นะ แต่ให้หาส่วนประกอบ 2 คำนี้นะฮะพลิกหลังกล่องดูแล้วดูเลยถ้ามี 2 ตัวนี้คือเหมาะคนหน้ามัน อย่างแรก zinc oxide นะฮะ อย่างที่2ไทเทเนียมออกไซด์ถ้ามี 2 ตัวนี้คือครีมกันแดดที่เหมาะกับคนผิวมันนะครับ สำหรับคุณผู้หญิงที่แต่งหน้าเมคอัพนะครับต้องล้างให้สะอาดนะ ห้ามนอนคาเมคอัพนะฮะอันนี้สำคัญมากไม่งั้นก่อให้ทำให้หน้ามันมากกว่าเดิม แล้วก็สิวมากกว่าเดิมนะ เพราะงั้นล้างเมคอัพต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ กระดาษซับมันยังจำเป็นสำหรับคนผิวมันมากๆนะ การใช้กระดาษซับมันที่ถูกต้องคือการเอากระดาษซับมันมาแปะบนใบหน้านะค้างไว้อย่างนี้ประมาณ 2-3 วิแล้วเอาออก แล้วก็เอาไปแปะบริเวณอื่นนะครับ อย่าเอามาถูใบหน้าตัวเองนะ ถูใบหน้าตัวเองคือมันกระจายน้ำมันออกไปทั่วๆ สกปรกทำให้เกิดสิวได้นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับไม่จำเป็นอย่าจับหน้าตัวเองนะระหว่างวันนะพยายามถนอมหน้าตัวเองให้ดีที่สุดเพราะมือเราเนี่ยไม่สะอาด 2 เราแตะหน้าตัวเองจับหน้าตัวเองมันก็กระจายน้ำมันแบคทีเรียแล้วก็พวกฝุ่นต่างๆ ไปบริเวณอื่นของใบหน้าเราทำให้ใบหน้าเรานอกจากจะมันแล้วยังเป็นสิวง่ายขึ้นด้วยนะอันนี้คือทิปสำหรับคนหน้ามันนะครับง่ายๆดูแลตัวเอง